แล้วก็พิมพ์คำว่า Free Fire เข้าไปนะครับ ว่ามันจะมีหรือเปล่าครับทุกคน เป็นไปได้เฉยเลยครับทุกคนมันมี Garena Free Fire โหทุกคนมีท่าปักธงมีบัลลังก์ด้วยครับทุกคนโอ้โห กลางครับทุกคน
バストメイドイ。
แตก สี่
Quick, I'ma pull up with my shake, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast, I'ma hit you with the stick, I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy.
นี่เต็มนัด ครับทุกคน
No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no shit, yeah, I don't got time for no thought ass bitch.
นี่เต็มนัด ครับทุกคน
Or not, here I come, you can't hide. Gonna find you and take it slow. Here I come, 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 come.
เฮ้ยจริงเหรอครับทุกคน โอ้โหมาเป็นชุดเลยครับทุกคนครับก็บอกเลยนะครับว่าคลิปในวันนี้นะครับที่ก็จะทำการมาเล่น Free Fire ใน Roblox นะครับก็อันดับแรกนะครับเราก็จะเข้า Roblox ก่อนละกันนะครับคนดูนะฟึบเข้าไปแล้วก็พิมพ์คำว่า Free Fire เข้าไปนะครับว่ามันจะมีหรือเปล่าครับทุกคน ฟึบ เป็นไปได้เฉยเลยครับทุกคนครับมันมี Garena Free Fire จริงๆด้วยครับทุกคนครับก็คลิปในวันนี้นะครับเราก็จะทำการมาเล่น Free Fire ใน Roblox นะครับคนดูครับ ฟึบเข้าไปนะครับคนดูครับฟึบเข้าไปจะเป็นยังไงครับทุกคนมันจะแบบเหมือนตามปกหรือเปล่าทุกคนครับหรือว่าจะเป็นแค่แบบโลโก้เกมเฉยๆครับทุกคนแต่ภายในมันไม่ใช่เกมนะ <laughs> มาดูกันนะ เฮ้ยมีผู้เล่นเยอะอยู่นะอันนี้คืออะไรอ่ะทุกคนนี่คือ skin หรอ เฮ้ย โอ้มันจะยิงผมทำไมอ่ะดูโอเคเราก็จะทำการมารีวิวปืนเลยนะครับคนดูครับ เฮ้ยคนดูครับถึงกับมีท่าปักธง ตายเฉยเลย โอ้คนดูครับผมรีวิวไม่ได้เลยเฮ้ยมี ice wall ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนึงผมขอรีวิวเกมคุณก่อนจะเพิ่งโอเค โอ้โหรีวิวไม่ได้เลยปึ๊บเอ้ยกด F ถึงกับมีที่โดดร่มด้วยครับทุกคนถึงกับมีที่สเก็ตบอร์ดอะไรสักอย่างนี่แหละ นี่คนดูดูสิ มีท่าปักธงมีบัลลังก์ด้วยครับทุกคนโอ้โหบอกเลยครับว่านี่คือ Free Fire ใน Roblox นะครับตอนนี้นะครับพี่ก็จะทำการมาเล่น Free Fire ใน Roblox ให้ทุกคนดูนะก็ขอกำลังใจคลิปนี้คนละไลค์กันด้วยนะครับคนดูครับก่อนเราจะไปเล่นนะครับเรามาขอรีวิวปืนหน่อยละกันนะที่แล้วก็รีวิวท่านั่งบัลลังก์แล้วก็ท่าปักธงไปแล้วนะครับคนดูครับมีทั้งข้างบนแล้วก็มีทั้งข้างล่างเลยนะครับคนดูนี่มีทั้ง SCAR ทุกคนนี่มัน SCAR ไททันสีเขียวหรือเปล่าเนี่ยคนดูครับน่าจะใช่นะดูดิ แล้วก็มี MP level 7ด้วยครับทุกคนดูดิมีถึงสายฟ้าด้วยแล้วก็มี ice wall ด้วยครับทุกคนเฮ้ย ice wall คอปล่าหรือเปล่าทุกคนนี่ ice wall คอปอ๋อหรือว่าอยู่ข้างบนปึ๊บ นี่เราดูครับตั้ง ice wall เฮ้ย โคตรเบื่อเลยครับทุกคนนี่มันแบบออกแบบมาแบบเหมือนเป๊ะๆเลยครับทุกคนครับ เกม Free Fire ใน Roblox นะ ก็มี AW ด้วยครับทุกคนเฮ้ย AW skin อะไรไม่รู้แหละครับทุกคนแต่ว่าสวยดีแล้วก็มีลูกซองนะครับทุกคนนี่มัน เยสมี skin เอฟเฟกต์ด้วยครับทุกคนลูกซองควงทุกคนครับแล้วก็ UMP มันก็ UMP เลเวล 7นะครับคนดูครับนี่โอ้โห สวยสวยสวยแล้วก็มีปืนอะไรไม่รู้ครับทุกคนแต่ก็น่าจะดีนะแล้วก็ AK มังกรด้วยครับทุกคนโอ้สวยดีนะ โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมก็จะทำการมายิงคนนะครับโป่ง อุ้ย เม็ดเดียวร่วงเลย snipe ครับทุกคน เอ้ยอ้าวตายแล้วหรอทุกคน เฮ้ยผมก็ไม่ธรรมดานี่หว่าดู โป่ง เอามันไหลผมมันอยากก็โอเคครับตอนนี้นะครับพี่โก้จะทำการมายิงคนเลยนะครับคุณดูครับแล้วก็จะขอโดดร่มไปเลยนะครับคุณดู มีให้กด F F นี่ มันก็จะมีขึ้นตรงให้กด F แล้วก็ Q E อะไรพวกเนี้ยโอ้มีหรือว่านี่จะคือ Alo แล้วก็ Chrono ครับทุกคนน่าจะใช่นะ โอเคโอเคนี่ ดูเห็นมันปะ นี่มันคงไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้อ่ะ ก็ร่วงไปสิครับ ตายไปสอง เฮ้ย โอ้โหไม่แม่นเลย เฮ้ยดู ปู ฮะ กระสุนย้อยนะ กระสุนมันย้อยแต่ไม่โดนอะไรเนี่ยก็ดู โอ้โหโคตรไกลเลยครับทุกคน เฮ้ย ไม่โดน โอ้โหก็อึดเกินครับพี่ มาดูนี่เขาดูการนั่งบัลลังก์ทุกคนครับดูดิโอ้โหผมว่าสวยนะครับทุกคนคือผมก็ไม่ได้เล่น Free Fire มา2 เดือนนะครับ Free Fire Free Fire จริงนั่นแหละครับทุกคนผมก็มาเล่น Free Fire ใน Roblox ที่ครั้งแรกเลยนะครับทุกคนครับไปเพราะว่าเล่น snipe มันสนุกนะครับทุกคนใน Free Fire Roblox เนี่ย ทุกคนครับจุดเด่นของ Free Fire คือการยิงตั้ง ice wall ใช่ไหมครับแล้วก็จะทำการมายิงตั้ง ice wall ใน Roblox เลยแล้วกันนะไปเลยกดเลข3คือการตั้ง ice wall นะปึ๊บ ปุ๊บนี่อยู่ดูโคตรผิว ปืนน้ำเบาจังวะ <laughs> MP เยอะดิ เฮ้ย ตึงเกินมาเฮ้ยครับผมก็จะทำการเล่นแบบ ยิงตั้งเอ้ยมีคนมายิงผมวันนี้มันจุดเริ่มต้นนะเว้ยโอ้โห ทำไมเขาไม่ทำจุด save ตรงข้างบนไว้เราแบบว่ายิงกันไม่ตายอย่างเงี้ยทุกคนทำไมมันต้องมายิงกันข้างบนวะไป มาเลยมาเร็วดู ลากหัวปึ๊บตั้ง ice wall ตายแล้วเหรอ ปึ๊บตั้ง ice wall ทุกคนโคตรเหมือนไหมล่ะทุกคน Free Fire น่ะ ปึ๊บเล็งหัวไม่แตก ปึ๊บนี่ดู step การตั้ง ice wall ฮะ เอาเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นครับทุกคน เอ้าเนี่ยเอา UMP เลเวล 7ดีกว่า มาดิมาดิมาดิดิ โอ้ไม่ตายครับทุกคนไม่ตายอึดเกิน ไปไปไปเขาดูมันไม่เห็นผมมันไม่เห็นผม นี่ ตายวะด้วยโคตรเท่ดูครับ มาดิโอ้โหมีคนร้ายผมมีคนร้ายผมครับทุกคนมีคนร้ายเหรอปึ๊บ
Wow.
ปึ๊บปึ๊บ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เจ้าเจ้าเจ้าอ่ะเปลี่ยนเป็นสุกคองควง เอ้ามันเล่นสไนอีกแล้วทุกคน ผมตายไอ้ตัวสไนอีกแล้วเฮ้ยทุกคนทำไมสไนมันตึงอย่างวะ คือพวกเขาเล่นสไนเก่งมากเลยนะครับพอดูครับผมก็จะลองเล่นสไนดูนะครับแต่ว่าขออย่าเพิ่งแบบขอผมเล่นปืนกลก่อนมันปืนสวยดีนะ เฮ้ย ไงครับพี่ นี่ไม่เห็นหรอไม่เห็นผมหรอก็ตายไม่ดี6แล้วก็ UMP ทุกคน เฮ้ย มาดิ มังเซอร์ก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ยคนดูผมใช้สกาเว้ยเมื่อกี้คนดูครับผมจะลองเล่นสไนดูนะ ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ยโคตรเวอร์โคตรเวอร์เลยครับทุกคนสไนยิงหัวเมื่อกี้ ทุกคนสไนอ๋อมีคนยิงไหม จะมาเสือกเรื่องอะไรของเราเรากำลังหนึ่งหนึ่งกันอยู่อะ มีคนมาเสือกผมอะทุกคน เฮ้ย มาดิมาดิ ตายแล้วเหรอดูตายได้ไหมคนนั้นละสไนผมไปไหนทุกคนสไนผมอะสไน อุ๊บ มาดิมาดิ เอ้าทำไมยิงไม่โดนวะ หรือว่าไกลเกิน เชี่ยเชี่ยเชี่ยมามาเข้ามาเข้ามา ปุ๊บยิงหัวหนึ่ง อุ๊บปุ๊บมาดิมาดิ อุ๊บ เห็นชื่อผมป้าทุกคนบอกเลยครับว่าบังเซอร์ เราเล่นเกมอื่นก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ยมีคนลงมา ปุ๊บไม่แตกไม่แตก เมื่อกี้มันไม่แตกเหรอ ไอ้วอหายทุกคนผิวเกินก็ไม่ดี ปึ๊บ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  เย้เย้ทนายทนาย ปึ๊บปึ๊บ เอ้า เอาเก็บสองเฉย เอาว่ะทุกคนเอาว่ะ นี่แน่แตกหนึ่ง ปึ๊บ แตกสอง ปึ๊บ แตกสาม อากาเก่าทุกคน ปึ๊บแตกสี่ ใช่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  ปุ๊บนี่เต็มเต็มนัดครับทุกคน เห็นปะศพมันอ่ะ ผมแม่งโคตรแม่นเลยว่ะทุกคน หัวแตก ระยะจูบ โคตรเวอร์ครับน้องๆดูดิผมยิงไปแบบคิวต่อคิวเลยอะครับทุกคนก็ตึงเกินไปไหม กลางอากาศก็ เอาอีไม่ออก อุ้ยให้มันหน่อยละกันให้ก็แบบเราคิวไป10 กว่าคิวแล้วเราก็ให้แบบมือใหม่หน่อยละกันนะคนดูนะผมว่าคิดว่าเกมนี้ก็สนุกอยู่นะครับทุกคนครับถ้าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับก่อนมันจะโดนเอาออกครับทุกคน อ๋อนี่ อ๋อทุกคนโอ้โหมันแต่ว่าข้อเสียของเกมนี้มันก็มีอยู่นะครับคุณดูครับคือการจุด save เราจุดเกิดเรามันอยู่ตรงที่แบบมันยิงกันได้ครับทุกคนดูดิเห็นไหมเนี่ยคือแบบมันจะมีพวกเกรียนๆแบบ ยิงกันเองครับทุกคนแบบนี้ทุกคนแบบว่าพอมีคนเกิดปุ๊บมันก็ยิงเกรียนๆกันนะครับทุกคนครับจุด save จุดตรงนี้เนาะ ตายไปเถอะให้กูทำคลิปหน่อย <laughs> โดนเกรียนมาเยอะทุกคน โดนเกรียนมาเยอะขอระบายหน่อย โดนเอาคืน <laughs> ก็ไว้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์คนอะไรกันด้วยนะครับผมก็ขอตัวปิดคลิปแล้วนะครับคุณดูครับคลิปนี้เราอัดตอนเที่ยงเราก็น่าจะลงตอน6 โมงเย็นไม่ก็บ่าย 4เอ๊ะบ่าย 4นั่นแหละแล้วก็ผมก็ขอตัวไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอยากให้พี่ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มานะผมขอตัวไปแล้วบ๊ายบาย